วันนี้เราจะมาตัดเมลอนนะครับ สวนลุงกิมฮงนะครับ นี่วันนี้ได้วันครบรอบตัดนะครับ
สวนลุงกิมเมล่อนฟาร์ม
มา ลุงกิมเมล่อนฟาร์มบ้านมรุจรุงครับ ตอนนี้ยังรับได้ไหมใครที่สนใจครับผม
ครับยังได้ครับ
อ๋อยังได้เนาะ
ยังได้
จะตัดท้ายสุดนี่คือวันไหนครับ
ท้ายสุดนี้ก็ ประมาณ วันนี้วันที่8วันที่9เนาะ
ครับ9วันนี้ที่9
ก็อยู่ ก็หลังจากนี้ประมาณ7วันนะหน้าอาทิตย์นะ
7 วันเนาะ โอเคเนี่ยใครอยากได้ก็ ติดต่อมาได้เลยครับผม เบอร์โทรอะไรครับลุง
เบอร์โทร 088 044
ครับ ครับ
9735
ครับผม ใครอยากได้ก็โทรมาได้เลยครับผมนี่ครับเมลอน
กำลังตามหาเจ้าของอยู่
นะครับตามหาเจ้าของนี่หวานไม่หวาน
กับเขียนมา
ใครที่จองไว้นะครับ
นะครับ
วันนี้ถ้าเกิดไม่มานะครับ
ตอนนี้
ยกเลิกครับ <laughs>
ครับผม <laughs> หวานแน่นอนครับ ลุงวัดความหวานได้กี่บิตครับที่วัด
วัน ก็15 บิต
โอ้15 บิตนะครับหวานสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
15 บิต อยู่แต่อันนี้อยู่ที่14ของไอ้แสนหวานอยู่ที่14 เนี่ย
อ๋อ แสนหวานแสนหวานนี่คือเนื้อสีอะไรครับ
สีส้มมันสีส้มเลยหวานนุ่มพวกนี้หวานนุ่มครับ
สีส้มเนาะ หวานนุ่มอย่างสีเหลืองนั่นคือ
สีเหลืองก็หวานกรอบ
เนื้อสีอะไรครับ
เนื้อสีส้มเหมือนกัน
อ๋อสีส้มเหมือนกันหวานกรอบกับหวานนุ่มนะครับ
ครับ มันคล้ายๆกัน
โอเคชอบอันไหนก็มาเลือกเอาเลยครับนี่ดูครับ
อันนี้หวาน15 บิตอัพเนี่ยตัวสีนี้
โอ้
เพราะว่า
ถือว่าหวาน
อายุของมันสั้นกว่าแสนหวาน
ครับผม
ครับแสนหวานนี่อายุมันจะยาวกว่า อาทิตย์เป็นอาทิตย์นะครับ
อ๋อโอ้ถือว่าหวานมากเลยครับนี่มาเลยครับวันแม่ครับผม ใครกลับบ้านไม่มีของฝากครับแวะมาที่นี่ได้เลยครับบ้านมารุจรุงครับผมนี่
ครับ
มาซื้อผลเมลอนไปฝากพ่อแม่นั่นเองครับผมในวันเทศกาลนะครับผม
หวานฝากพ่อแม่นั่นเลย
มาได้เลยครับนี่ผลเยอะแยะเลยครับผมตอนนี้ลุงทยอยตัด
ทยอยตัดเรื่อยๆเกือบหมดแล้วทยอยตัดเกือบเรื่อยๆจนโล่งแล้ว
นะครับ อ๋อ โล่งเลยครับ
ครับ
ถ้ามาแรกๆน่าจะเยอะนี่ลุงตัดไป 2-3 วันแล้วครับผม
จะเหลืออีกสายพันธุ์นี่แสนหวานจะเหลือแต่จะเหลือพออีกหลายวันอยู่
อ๋อแสนหวานจะเหลือหลายวันใช่ไหม
เพราะว่า จะแสนหวานจะตัดได้ จะได้เฉพาะไอ้ สองวันแรกเนี่ย สีม่วงกับสีส้มอ่ะสัญลักษณ์ที่ทำจะตัดมา
อย่างลูกขนาดนี้ประมาณกี่โลครับลุงนี่
นี่ประมาณโลครึ่ง
โลครึ่งเนาะโอ้นี่มาเด้อนี่สวนแห่งแรกของตำบลอู่โลกครับผม สวนลุงกิมเมลอนฟาร์มนะครับ
ก็วันนี้รับแขกทั้งวันแล้ว
อ๋อวันนี้รับแขกทั้งวันเลยโอ้ลูกค้ามาซื้อหน้าสวนเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับมาตลอดเลยไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับผม
ครับ ครับ จนลืมเสิร์ฟน้ำ
<laughs> ลืมเสิร์ฟน้ำนะครับ ลุงตัดไปเลยครับไหนไหนครับหาเจอยังครับ
ยัง
ตอนนี้หาออเดอร์จองยังไม่เจอ <laughs> นี่มาดูชื่อครับ
มันดูมาเนี่ยมันหายาก
อันนี้ชื่อหายชื่ออะไรนะหมอมุก
หมอ
อันนี้หมอมุกใคร
จะเขียนหัวหน้า
หมอมุกเขียว
อันนี้ยังตัดไม่ได้
ชื่อมันจะลอกเนาะ
รดน้ำไปนะมันโดน
แมมเขียวนะครับ
หายหมดเลย
มาครับมาเด้อนี่
เดี๋ยวต้องหา
ให้ดูครับลูกค้ามารอรับกันหน้าฟาร์มนี่
สี หาหลอดสีส้มหาหลอดสีส้มกับสีม่วง
นะครับ อ๋อหลอดสีส้มสีม่วงสีม่วง
หลอดสีส้มกับสีม่วงมา
<laughs> เขมรพูดไทยยอมพลาด
เจออยู่หน้าเขาเขียนว่าหัวหน้า ตรงไหนเนาะ
นี่ ตอนนี้กำลังตามหานะครับผมที่เขียนไว้ครับ
หัวหน้า
มาเดี๋ยวดูมุมล่างนี่จะสวยครับดูมุมล่างครับ นี่นะครับ
มันได้
ใครสนใจมาได้เลยครับผมสดๆครับตอนนี้ เปิดมุ้งแล้วครับ ตอนนี้คือเปิดมุ้งโชว์แล้วครับเปิดมุ้งขายแล้วครับ
ก็นอนแต่ในมุ้ง
นี่เปิดมุ้งแบบนี้เลยครับ
เปิดมุ้งแบบนี้
นี่สีส้มสีเหลืองนะครับ มาได้เลยครับผมนี่สีสวยเลยครับ
ยุงไม่กลับครับเปิดมุ้งแล้วยุงไม่กัด